ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับผม อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะ ใครที่เอารถยนต์มากว้างขวางนะฮะ แล้วก็มี MRT นะ สามารถลงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะเดินเล่นสวนเบญจกิติแห่งนี้นะครับผมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างจากการดูด้วยสายตานะฮะสวนนี้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะทุกคนมองแล้วสุดหูสุดลูกตาเลยนะฮะเราจะพาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ครบเท่าที่จะครบได้นะ ไล่เดินตั้งแต่โซนนี้เลยนะฮะจะสังเกตได้ว่าพื้นที่บริเวณรอบนอกของสวนสาธารณะแห่งนี้จะเป็นล้อมรอบไปด้วยตึกต่างๆนะคือแบบสวยนะครับผม อันนี้เรามาในช่วงกลางวันนะช่วงประมาณเที่ยงนะครับผมถ้ามาในช่วงเย็นนะบรรยากาศน่าจะร่มรื่นมากกว่านี้นะครับผมมีที่นั่งเก้าอี้อะไรเงี้ยนะฮะมีถังขยะฟุตบาทที่เราเดินอยู่นี่คือสะอาดสะอ้านสวยงามนะฮะ จะไปซ้าย หรือขวาก็ได้นะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ก่อนนะฮะเนี่ยใครที่อยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยอยากหาที่สงบอยากมานั่งทำงานกับเพื่อนอะไรเงี้ยแนะนำเลยนะครับผมนี่ฮะธรรมชาติทั้งสองฝั่งเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะว่ากรุงเทพจะมีจุดธรรมชาติแบบนี้ร่มรื่นเย็นสบายแบบนี้นะครับ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากร่มรื่นมากนะครับผมเดี๋ยวเดินเข้าไปดูโซนนี้กันฮะมีทั้งคนไทยและต่างชาตินะผมมาเดินเยี่ยมชมบรรยากาศสวนเบญแห่งนี้นะ สะอาดสะอ้านนะฮะมีพี่แม่บ้านนะครับคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับผม โอ้ด้านหน้านี่ก็จะเป็นบึงนะครับผมนะสามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้นะเห็นไหมมีชาวต่างชาติมาวิ่ง เนี่ยมีคนมานอนแบบใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยบรรยากาศมันดีนะทุกคนเห็นไหมด้านหน้านี่ก็จะเป็นตึกต่างๆนะสวยงามนะเหมือนนิวยอร์กเลยนะผม
หรือฝรั่งเขาย่อมาจาก World Health Organization แปลเป็นไทย ไม่รู้เดา
แต่ที่นี่เมืองไทยนะครับผมเมืองไทยนี่สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับทุกคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจในเมืองไทยนะครับ โอ้ดูความสวยงามเขาทุกคน โอ้โหคือมีดอกไม้สีม่วงล้อมรอบบึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆย่านนี้กันนะครับผม เนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะครับผมต่างๆนะมาถ่ายรูปมาเดินเล่นนะฮะมาเก็บภาพบรรยากาศกันได้นะครับ เนี่ยต้นไม้แบบสวยๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับแบบมาถ่ายรูปเนี่ยมีน้องๆนักศึกษานะฮะมาถ่ายรูปนะครับผมหลังรับปริญญานะครับผม บรรยากาศดีนะ โอ้โหทุกคนดู ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ากรุงเทพจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในใจกลางกรุงแบบนี้นะครับ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นศูนย์สิริกิติ์สถานที่ที่เราไปรีวิวคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถไปรับชมคลิปย้อนหลังได้ด้านหน้านี้เหมือนแบบมีเป็นเรือเป็ดนะสามารถไปถีบได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศนะโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ใครที่มากับแฟนคือมาเป็นคู่นี่คือแบบค่อนข้างที่จะโรแมนติกเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะตรงเรือเป็ดนะครับผมนี่ก็จะแบ่งเส้นขีดนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเฉพาะโซนที่แบบถีบเรือเป็ดนะครับผมเห็นไหมฮะเส้นเหลืองนี่ก็แบ่งเขตไว้นะผมให้อยู่ในบริเวณที่เป็ดไปได้นะฮะ เนี่ยคนที่ปั่นอยู่ใส่ชูชีพนะ safety ปลอดภัยนะครับผมนี่นะฮะมานั่งชิวๆกันแบบสบายๆกันแบบนี้เลยนะฮะสบายสบายวันหยุดไม่รู้จะไปไหนนะครับผมมาได้นะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินจากหน้าสวนเบญนะมาถึงหน้าศูนย์สิริกิติ์นะตรงนี้ก็จะเป็น signature นะใครมาแล้วต้องเข้าไป เพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศตรงเกาะกลางตรงนั้นนะครับผมโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะทุกคนใครที่มาตอนกลางคืนหรือว่ามาตอนเย็นอะไรเงี้ยก็จะได้ feel บรรยากาศที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เห็นศูนย์สิริกิติ์ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์สิริกิติ์นะครับผมสามารถไปเดินเยี่ยมชมบรรยากาศภายในได้เหมือนกันนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นน้องเป็ดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปนั่งเป็ดนะฮะ ปั่นเรือนี่คิดยังไงพี่ชั่วโมงหรืออะไรไง
ไม่คิดครับฟรี
ฟรีเหรอพี่
20 นาที
อ๋อ20 นาทีอันนี้เสื้อนี้เอาได้เลยใช่ไหมพี่
ต่อรอบ ลงทะเบียนก่อน
อ๋อลงทะเบียนก่อน นี่นะทุกคนมีพายเรือพยักด้วยนะครับผมแล้วก็มีปั่นเป็ดนะเดี๋ยวเราจะเอาแบบปั่นเป็ดชิวๆดีกว่านะเรือไม่น่าไหวนะฮะเดี๋ยวไปเอาชูชีพก่อนนะครับผม ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับทุกคนนะ safety ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานเรือนะทุกคนเหมือนแบบ ฟรี 20 นาทีนะฮะโหดูน้องๆแบบกระโดดแบบคึกคักมาก เดี๋ยวเราจะนั่งเลยนะฮะ
วางหัวนะครับ
ครับผม
เคยปั่นไหม
ไม่เคยครับผม ไปแล้วนะทุกคนปั่นยังไงวะเนี่ยดึงเข้าหาตัวเลี้ยวซ้ายดึงเดินหน้าเลี้ยวขวานะฮะปั่นคือมันไม่ได้ฝืนนะทุกคนปั่นลื่นมากนะใครที่แบบกลัวปั่นไม่ไหวอะไรเงี้ยนะไม่ต้องห่วงนะฮะบรรยากาศดีมากเลย เราจะถีบไปตรงกลางนะฮะ เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยทุกคนเห็นไหมฮะ ให้ดูวิวฮะทุกคนให้ดูวิวครับสวยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกาะเห็นไหมฮะเกาะที่เราไปถ่ายเมื่อกี้นะครับผม จะสังเกตได้ว่ามีแต่คนมาปั่นเป็ดนะไม่ค่อยมีคนพายเรือพยักนะเพราะว่าช่วงกลางวันมันจะร้อนนะเพราะว่าเป็ดมันมีแบบร่มด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะสุดยอดนะฮะทุกคนเห็นวิวสุดสายตาเลยนะฮะ ตึกต่างๆนะครับผมตอนนี้เรือแบบแล่นเร็วมากนะฮะคือปั่นมาแบบอยู่กลางเกาะแล้วยังไม่เหนื่อยเลยตอนนี้ โอ้โหทุกคนตอนนี้เราก็ปั่นข้ามฝั่งมาอีกฝั่งนึงนะฮะเมื่อกี้เราก็สตาร์ทฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะปั่นถีบกลับไปนะฮะ นี่ฮะทุกคนดูบรรยากาศครับแบบเหมือนแบบต่างประเทศเลยฮะสามารถมานั่งใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยร่มรื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำให้ใช้บริการนะครับผมเราจะพาเข้าไปดูห้องน้ำฮะ คลิปของเรารีวิวละเอียดนะ เนี่ยห้องน้ำต่างๆนะฮะประมาณนี้นะครับ
And play badminton and basketball.
อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากชาวต่างชาตินะทุกคนคอมเมนต์สถานที่แห่งนี้แล้วก็ประเทศไทยบ้านเมืองของเรานะครับผมโอเคครับทุกคนนอกจากสวนเบญกิติแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดิน เป็น signature อีกโซนหนึ่งครับผมที่ใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปหรือว่ามาเดินที่นี่นะนี่ฮะมีเจ้าที่ถีบจักรยานตรวจสอบภายในสวนอยู่ตลอดนะค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกนะห้ามถีบจักรยานหรืออุปกรณ์ล้อต่างๆ ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้ร่มรื่นนะฮะไม่ร้อนนะทุกคนเห็นไหมต้นไม้ต่างๆค่อนข้างที่จะหนาทึบนะฮะเนี่ยมานั่งแบบนี้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยใครที่แบบจะมาเดินเล่นอะไรเงี้ยมากันเป็นคู่หรือว่ามาเดทอะไรกันงี้นะ เนี่ยใครที่แบบเบื่อสถานที่ทำงานในร้านกาแฟหรือว่าในออฟฟิศอะไรเงี้ยก็มานั่งทำงานแบบนี้ได้นะทุกคนเห็นไหม เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานนะครับผม แล้วสะพานของเขาก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะผมเมื่อกี้เราเดินตั้งแต่โซนนู้นนะครับผมแล้วก็เลาะมาถึงย่านนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเห็นตึกกรุงเทพบ้านเมืองของเราไหมทุกคนสวยงามนะภายในป่านี่คือแบบนกวินว่อนเลยทุกคนเห็นไหมค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะกล้อง CCTV เห็นไหมฮะสอดส่องตรวจสอบพวกเราอยู่ตลอดนะปลอดภัย safety นะครับทุกคนใครที่ไม่มีเวลามานะไม่เป็นไรนะสามารถเปิดช่องของเราดูอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนรีวิวสถานที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ สวัสดีครับ เป็นน้ำสะอาดนะครับมาดื่มได้นะฮะ